เราไปขายในเซเว่นนะแล้วมีน้ำเต้าหู้ตักๆอ่ะ
ครับ ครับ
ในช่วงเวลาที่เขาตักขายอยู่เราขายไม่ค่อยได้
อ๋อ
ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกแย่
อ่ะ
เรารู้สึกว่าเออตลาดมันจะได้ใหญ่แต่ว่าช่วงเวลานอกนั้นเนี่ยเรา
ครับ
serve need ทีนี้เราไปสังเกตอีกว่าไอ้ร้านน้ำเต้าหู้ตักๆเนี่ยดังๆเนี่ยไปมาหมดแล้วแอบไปนั่งกินมามาหมดแล้ว
อืม อืม
มันมี character ของเครื่องที่ใส่เข้าไป ผมเข้าใจว่ามีแค่ไทยกับไต้หวันที่กินกับเครื่อง
ของนันยางเองอะครับทุกท่านอาจจะจำได้ว่าถ้าเกิดตอนใส่นันยางอาจจะใส่ตอนมัธยม เพราะว่าเริ่มเลือกเองได้ เริ่มแบบเป็นตัวของตัวเอง
อ่า
ในขณะเดียวกันตอนประถมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้
ไม่เคยได้เลือกอะไรหรอกประถมอะ
character นันยางอาจจะดูแบบเกเรอะไรอย่างเงี้ยโอ้
เกเร เออใส่นันยางเดี๋ยวเกเร
นะครับ
S curve ใหม่มันจะเป็นเรื่อง variety เป็นเรื่อง flavor
อืม
เราก็ไปทำ research อีก จริงๆ แอบไปนั่งอยู่ตามร้านน้ำเต้าหู้ตักๆ เพราะยังไงเขาไม่ใช่ลูกค้าไม่ใช่ไม่ใช่
ไป ไม่ใช่คู่แข่ง
จริงๆ เนี่ยเราอะพบว่าถ้าเราขายอยู่ในร้านไหนที่สมมติเซเว่นแล้วกัน เราไปขายในเซเว่นนะแล้วมีน้ำเต้าหู้ตักๆอะ
ครับ ครับ
ในช่วงเวลาที่เขาตักขายอยู่เราขายไม่ค่อยได้
อ๋อ
ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกแย่
อ่ะ
เรารู้สึกว่าเออตลาดมันจะได้ใหญ่แต่ว่าช่วงเวลานอกนั้นเนี่ยเรา
ครับ
serve need นะครับทีนี้เราไปสังเกตอีกว่าไอ้ร้านน้ำเต้าหู้ตักๆเนี่ยดังๆเนี่ยไปมาหมดแล้วแอบไปนั่งกินมามาหมดแล้ว
อืม อืม
เอ่ยชื่อรู้จักหมด
ครับ
มันมี character ของเครื่องที่ใส่เข้าไป ซึ่งอันนี้เป็นเป็นวัฒนธรรมองค์คนไทยนะครับ เพื่อเพื่อให้ ผมเข้าใจว่ามีแค่ไทยกับไต้หวันที่กินกับเครื่อง tier แรกเลยคือฟองเต้าหู้
อ่า
ฟองเต้าหู้เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของของน้ำเต้าหู้ตักๆ แล้วร้านดีๆเนี่ยต้องนี่พูดแล้วอยากกินขึ้นมา
เก็บไว้เก็บไว้
ไม่ใช่แค่เก็บไว้พี่พี่ก้า หม้อที่ต้มฟองอ่ะกับหม้อที่ต้มน้ำต้องคนละหม้อกัน
อ๋อ
เพราะว่าทุกครั้งที่ต้มฟองขึ้นมาโปรตีนมันมันหายไปแล้วกับฟองเต้าหู้ที่ตักขึ้นมา
คือ คือฟองเนี่ยเป็นตัวโปรตีนใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องแยกกันไม่งั้นเนี่ยคุณก็เอาน้ำใสๆขายให้ลูกค้า
อ่า อ่า
อ่ะพอพอเราเข้าใจเรื่องเนี้ย
ครับ
อ่ะ เครื่องอันแรกก็ฟองเต้าหู้อ่ะ
อ่าโอ้นี่มาเลย
tier tier ที่สองอาจจะเป็นเม็ดแมงลัก เป็นวุ้นกรอบเป็นลูกเดือยเป็นสาคู
จริงๆมันเข้ากับสิ่งที่เราทานเลยนะ
เราก็ค่อยๆทยอย launch ออกไป S curve ที่ สอง คือเรื่อง flavor เนาะ S curve S curve ที่สามเนี่ยที่เราทำเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องฟังก์ชัน
Flavor ฟังก์ชัน
ฟังก์ชันก็คือว่าคนเริ่มจริงมันก็ไปสอดคล้องกับเทรนด์เนาะคือเราไม่ได้คิดเรื่องนี้เองคือเทรนด์มันเรื่องว่าคนกิน plant based มากขึ้น
อืม
แม้ว่ามันจะไม่ได้โตอย่างที่เขาเคลมเคลมกัน แต่ว่าตอนนี้เรายึดหัวหาดอย่างอย่างอย่างตอนนี้เราประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ market share ของตลาดไอ้ pasteurized soy milk นะครับเพราะฉะนั้นเราเวลาเรา introduce อะไรใหม่ๆ มันก็ช่วยทำให้ตลาดมันโตเนี่ย
ครับ
เราไปเจอว่ามันมี critical หนึ่งก็คือว่าคนชอบกินโปรตีนจากพืชมากขึ้น
อ่า
อ่ะแล้วเราก็อยู่ใน segment ที่ที่โตพอดี พอ launch นี้ออกไป ยอดขายก็ฮิตขึ้นไปอีก
คือโปรตีนจากพืชเป็นที่นิยม
อ่าหนึ่งในสามของ Market Sales ตอนนี้นะครับ จริงๆ มาจาก category high protein ซึ่งก็เสริมฟังก์ชันเข้าไป ซึ่งแน่นอนที่สุด ผมคิดว่า next step ของเรา ซึ่งก็จะเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าเราก็เชื่อว่าผู้สูงอายุเยอะขึ้น
ครับ
จะได้นึกภาพออกก็คือว่าอย่างเรามี flavor ที่หลากหลาย และแน่นอนไอ้ซายเอ่อ ถ้าตามสไลด์น่าจะขวาล่างมันก็นี่ก็เป็นเรื่องฟังก์ชันที่ที่เยอะขึ้นมา
ครับ high protein อ่ารสช็อกโกแลต
นะครับ อ่าเป็นเรื่องเรื่องรสชาติต่างๆ ซึ่งก็ผมว่าเราก็ค่อยๆ develop ไป แต่อีกอันหนึ่งที่ที่คิดว่าเป็นเป็นอันที่น่าสนใจคือเรื่องโปรตีน เราก็เจอว่าเทรนด์นี้มา เราก็จะเติมฟังก์ชันนี้เข้าไป
เติมโปรตีน
แต่ว่าแต่ที่สุดแล้วเราก็ยังเชื่อว่ายังมีเทรนด์อีกหลายเทรนด์ที่ถ้าผู้ประกอบการเข้าใจแล้วคนใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้น เราก็จะรู้ว่าเทรนด์มันมันคืออะไร
อีก challenge หนึ่งที่ใหญ่มากนะครับ เราทราบกันอยู่แล้วนะฮะว่าอัตราประชากรของเราเนี่ยลดลงในอดีตนะฮะเราเกิดกันปีละล้านคน
ครับ
ใช่ไหมครับย้อนเอ่อถอยกลับไปสักประมาณ สิบ ปีที่แล้วเกิด แปดแสนคน
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คนเกิด ห้าแสนคน หายไปครึ่งหนึ่ง แปลว่าเด็กปหนึ่งของผม
หายหายไป
ที่จะอยู่อีกที่จะเขามีอายุ เจ็ด ขวบนะฮะอีก เจ็ดปี
แล้วแล้วไล่ขึ้นไป
ตลาดผมก็หายไป
เอออัตโนมัติ
ครึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็งานนี้ก็นับนับไปได้เลย นับถอยหลังไปได้เลย แล้วเราจะทำยังไงนะครับ
ใช่
ก็เอออย่างของนันยางเองนะครับ เราจะเรียกง่ายๆ ถ้าแบ่งเด็กประถมกับเด็กมัธยมครับ เราจะเก่งเด็กมัธยมเนอะทุกท่านอาจจะจำได้ว่าถ้าเกิดตอนใส่นันยางอาจจะใส่ตอนมัธยม เพราะว่าเริ่มเลือกเองได้ เริ่มแบบเป็นตัวของตัวเอง
อ่า
นะครับ ในขณะเดียวกันตอนประถมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้
ไม่เคยได้เลือกอะไรหรอกประถมอะ
character นันยางอาจจะดูแบบไม่ค่อยเป็นเด็กดีเท่าไหร่คุณพ่อคุณแม่อาจจะแบบ
เขารู้สึกว่าคุณพ่อแม่รู้สึกว่า
เอออาจจะดูแบบเกเรอะไรอย่างเงี้ยโอ้
เกเร เออใส่นันยางเดี๋ยวเกเร
นะครับ เราก็เลยต้องทำเออเราก็ research ทั้งหลายทั้งหมดนะครับ แล้วก็เกิดมาเป็น sub-brand นะครับ ชื่อว่าชื่อว่านันยาง Have Fun
อืม
นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือผมเล่าเร็วๆเลยว่าจาก research ทั้งทั้งหมดนะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาต้องการความนุ่มของรองเท้า
ครับ
ความเบาของรองเท้าเพื่อพัฒนาการที่ดีของลูกเขานะครับ เราก็ใส่สีฟ้าเข้าไปแล้วออก sub-brand ว่าเป็นนันยาง Have Fun เพื่อไม่ให้ไปซ้ำกับนันยางปกติ
อืม
เพราะว่าถ้าเด็กมัธยมเห็นแบบนี้ฮะจะดูเรียบร้อยและเด็กเกินไป เด็กมัธยมที่เป็นลูกค้าของเราเนี่ยก็ไม่ชอบ
ครับ ครับ
นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับช่วงโควิด เราเจอนวัตกรรมตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่าเชือกยืดหยุ่น เราก็ไปเจอปัญหาครับจากการที่เราคุยกับลูกค้าเยอะๆนะครับ เราไปเจอปัญหาครับ เพราะว่าเด็กอนุบาลขึ้นมาถึงป หนึ่ง ครับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาครับที่ไม่มีใครเคยพูดถึงครับ คือผูกเชือกรองเท้าไม่เป็นครับ
เออคลาสสิกนะอันนี้คลาสสิก
เพราะว่าเด็กอนุบาลสามเนี่ยจะจะติดป๊อแปะเหมือนเขาเรียก
แควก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 
แควกแควกนะครับ แล้วพอมาถึงป หนึ่ง ปุ๊บคุณครูบังคับผูกเชือก เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนแล้ว
โลกเปลี่ยน โลกเปลี่ยนมาก
นะครับจะต้องโตแล้วเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีใครสอนเขาหรือสอนเขาเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลา
ครับ
พอสมควร เราก็เลยแนะนำเชือกยืดหยุ่นเป็นเชือกยางปลอมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปให้เห็นนะครับ ผมขอเวลา สิบห้า วินะครับ ให้ดูคลิปสั้นๆนิดนึงว่ามันมันมันเป็นยังไงนะครับ
เชือกมันเป็นยังไง อ่าเราดูกันสิบห้าวิครับเชิญครับ
ฟรีเชือกยืดหยุ่น ใส่ง่าย
เจ๋ง
ไม่ต้องผูกเชือก
เยี่ยมมาก
นันยางแฮปฟันใหม่ ไม่ต้องผูกเชือก ลดการสัมผัสเชื้อโรค
อันนี้เราแนะนำตอนช่วงโควิดนะครับพอไม่ต้องผูกเชือกปุ๊บเราไปเจออีกข้อดีหนึ่งว่าพอไม่ต้องผูกเชือกปุ๊บแล้วจาก
เข้าเทรนด์เลยอ่ะ
research เราครับเด็กผูกเชือกไม่ต่ำกว่าสิบครั้งต่อวันเพราะผูกไม่เป็นไงฮะแล้วก็หลุดบ้างยัดบ้างอะไรแบบนี้นะครับเราก็เลยใส่เข้าไปด้วยว่าลดการสัมผัสเชื้อโรคนะครับตัวนี้เองเนี่ยครับก็เป็นทำให้เราถ้าจะเรียกว่าเราสู้ใน
อ่า อ่า
Red Ocean ที่บอกว่าเป็น Zero Sum Game เนี่ยครับก็ทำให้ตอนตั้งแต่ช่วงโควิดที่ทุกอย่างไม่ดีนะครับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวที่เราเสริมขึ้นมาแล้วก็
อืม เติบโตขึ้นมาอืม
ช่วยทำให้บริษัทมีการมีการเติบโต
ครับ
ได้